เฮ้ย สัตว์ ทำเป็นเกรียนเหรอไอ้สัตว์ บอกกูไม่เซียนเหรอ แต่กูก็เพียรทุกวัน กูพัฒนาทุกวัน แล้วมึงก็ลองมาฟัง อ่ะ อ่ะ เยอะ I write rhyme hip hop โอเค Sunday Monday run run I write rhyme hip hop โอเค Sunday Monday run run I write rhyme hip hop โอเค Sunday Monday run run อ่ะ เฮ้ย ก็ I write rhyme hip hop โอเค ไอสัตว์ Sunday Monday run run กู set rhyme เสร็จคำศัพท์ after chat ก็เอา smart because ก็ I write rhyme to the rap run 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 ต่อไป run rap ต่อไปไม่มีหยุดไปให้สุดไอสัตว์กู no cap กู no cap สบถคำแรปแสงมันส่องทะแยง กูแต่ง rhyme จับคำสลับไม่คิดแสลงคำด่าเป็นก็เพราะกูเจ็บใจกับคำพูดที่ดูถูกกูตอนเด็ก กูโตมากูเลยร้าย กูเก็บกดเลยจดจำคำดูถูกของใครใคร ก็เพราะกูเจ็บตั้งแต่เด็กแดงแดงเลยตะแบงเสกคำสบถเหมือนกูมีเวทมนต์เสกคำแสลงเหมือนกูเสกฝน พวกสลิดไม่เสลอดิ กูไม่สงสาร พวกเศษฝุ่นผงทำงงเสือกสงสัย ควาย กูฟรีสไตล์เลยมีสไตล์แสลงคำสบถ rhyme ที่กูแต่งกูสร้างด้วยตัวกูเองสร้างภาพไม่เคยทำว่ะ มีแต่พวกสำส่อนเสือกอยากจะสร้างหน้ากากสร้างภาพว่ะไอสัตว์ กูสร้างคำสร้างเพลงให้ทุกคนฟัง แค่เศษผงไม่ต้องมาสะเอะเสลยอยากจะเป็นฝน